ช่วง Expert Online สนับสนุนโดยไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ ในตอนที่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับช่อง YouTube ที่สามารถสร้างรายได้ได้ในประเทศไทยนะครับ ว่ามีช่องอะไรบ้าง แล้วสร้างรายได้แบบไหน หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วเราถ้าเราจะทำช่องบ้าง แล้วทำแบบไหนถึงจะดัง และมีรายได้เหมือนกับช่องตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูในตอนที่แล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างประเภทของคลิปที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับ คลิปประเภทที่1นะครับก็คือคลิปประเภทคลิปข่าวคลิปหลุดต่างๆนะครับ พวกนี้จะเป็นคลิปอายุสั้น แต่สามารถสร้างยอดวิว สร้าง traffic ได้คือคลิปอะไรล่ะครับ เช่น เมื่อเช้ามีรายการข่าวอะไรนำเรื่องอะไรมาโปรโมทนะครับผ่านทาง YouTube โดยปกติเมื่อผู้ชมดูข่าวแล้วมักจะไป search หาใน YouTube ถ้าคุณมีคลิปเด็ดๆนะครับคลิปแบบนั้นอยู่ในมือก็เป็นคลิปที่สามารถสร้างรายได้ได้แบบทันใจ คลิปประเภทนี้มีข้อเสียอยู่ที่ว่ามีอายุสั้นครับ จะมีอายุเพียงแค่ 1 วันถึง 7 วันเท่านั้น แล้วก็จำนวนผู้ชมก็จะถูกลดน้อยลงไป แต่ข้อดีของคลิปนี้นะครับ สามารถสร้าง traffic จำนวนผู้ติดตามให้ช่องได้อย่างรวดเร็ว และในคลิปประเภทที่2นะครับ คลิปประเภทที่ 2 เป็นคลิปที่มีความแตกต่างนะครับ ก็คือเป็นคลิปประเภทคอนเทนต์รายการทีวี ละครย้อนหลังที่หลายๆ คนเป็นแฟนติดตามอยู่ใช่ไหมล่ะครับ คลิปประเภทนี้เป็นคลิประยะกลางนะครับ สามารถมีอายุของคลิปได้ 1 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ คลิปพวกนี้สามารถสร้าง traffic และจำนวน subscribe ได้ในระดับกลาง
Remember when I was a 10 and did not look like a guy? Grinded Robin Thicke, made the whole crowd sick, especially the Smiths. I'm basically a wrecking ball for the youth of America.
Yeah. Y'all know what it is. Katy Perry, Juicy J. Uh-huh. Let's rage.
I just broke up with an enormous douchebag, and now it is audition time for my next man. But I have one request to be with me. Treat me shittily, then cheat on me. Once upon a time, before I was insane, I dated this Disney guy. Joe Jonas was his name, but he broke up with me. You're just way too creepy. Plus I found someone else, his name's Mickey. Or I'll put you 6 feet underground. Whoa! Whoa! Psycho, psycho, psycho! Hey! Go! It's good material.
และสุดท้ายคลิปที่ดีที่สุดที่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ให้กับคุณได้ เราเรียกว่าคลิป How to ครับ คลิป How to มีอายุตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 1 ปีครับ คลิปประเภทนี้แหละ คุณมีอะไรรู้ คุณมีอะไรดี คุณเก่งเรื่องอะไรนะครับ มาอัดคลิปแล้วลง YouTube กันดีกว่านะครับ เพราะคลิปแบบนี้จะสามารถสร้างรายได้แบบระยะยาวให้กับคุณเลยทีเดียว
It's very bright in my house today. In this video, I'm gonna show you guys really simple winter hairstyles. My phone. Okay, so before all of this you see right here, my ultimate like lazy hairstyle that I wear when my hair is dirty, clean, it doesn't matter. It looks cute, I think. So what you want to do is start off by teasing your hair. I'm teasing just a little bit. This way my hair has volume when I put it up in a ponytail. And then I'm going to put it up in a ponytail.
In my messy updo. This way it doesn't come undone later. And the last and final step, just get a cute little headband. You can get a festive one, a plain one. I got mine from like the drugstore. And all you want to do is just put it on top of your head, like so. And it'll just kind of like class the look up a little bit so you can wear it with a dressy outfit, with a casual outfit. You can wear it to school, work, and it takes like literally 5 seconds to do this. And I'm like obsessed with this look right now. So that is the first one. Now, this next look is like one of my favorites for like a windy day when I want like my bangs and my layers not in my face all day. All you want to do is just part your hair in half like so, and then secure that top half in a ponytail. And I just love half up and half down hairstyles because you get to keep your length and not have your hair in your face. Then afterwards, go ahead and braid the ponytail that you just secured. And then as you can see, I am kind of like loosening up my braid a little bit, and I do this almost every time, and your hair's out of your face for the day. And it's so weird because this is like one of the hairstyles that is so <laughs> easy to do, and I get compliments on it, and it like takes like 5 seconds. Okay, the next hairstyle. This is another way to just kind of keep your bangs out of your face if you have bangs that you want out of your face. And I do this all types of different variations, braid, twist, but for this one, it's a little bit different. I want to show you how to do kind of like a knotted hairstyle. And it's so easy. All you want to do is just start off with your bangs, split them in half, and then tie them in a knot. And then afterwards, gather some more hair next to your bangs and just kind of add it to the strands that you are tying in a knot. And then you want to tie them in another knot. And don't be afraid of the knot. The knot comes out easier than a braid, believe it or not.
เห็นไหมล่ะครับคลิป 3 ประเภทนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผมหรือใครก็แล้วแต่นะครับสามารถทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่วันนี้คุณเริ่มลงมือทำสร้างช่องให้กับตัวเองคงเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับว่ามีคลิปแล้วแล้วจะสร้างช่องอย่างไรและจะสมัครรับรายได้อย่างไรผมเองได้เปิดหลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนะครับหลักสูตรเราจะสอนตั้งแต่การเปิดบัญชีการรับสมัครการสร้างรายได้และการโปรโมทให้คลิปดังเลยนะครับอย่ารอช้านะครับอย่าปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้หลุดไปวันนี้เพียงแค่คุณอัพคลิปไม่ใช่แค่อัพเฉยๆแล้วให้เพื่อนดูนะครับแต่วันนี้นอกจากให้เพื่อนดูแล้วคุณเกิดความชื่นชมความภูมิใจแล้วคุณยังสามารถสร้างรายได้ได้อีกนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับทีนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าแล้วเมื่อรู้แล้วว่าคลิปมีกี่ประเภทดังได้อย่างไรดังแบบไหนนะครับคงอยากที่จะสร้างช่องของตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับผมเองได้เปิดหลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner นะครับเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจอยากจะสร้างรายได้กับ YouTube นะครับสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับและท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับ YouTube นะครับทุกคำถามเรายินดีจะตอบครับถ้าตอบไม่ทันเราจะไปตอบท่านต่อในเว็บไซต์นะครับตามช่องทางด้านล่างที่เราให้ข้อมูลไว้ด้านล่างนะครับหลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner เป็นอย่างไร หลักสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างท่านทราบไหมครับ ตัวท่านนักเรียนนักศึกษาบริษัทเอเจนซี่ค่ายเพลง ใครก็ตามที่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอเป็นมีสมาร์ทโฟนเพียงแค่เครื่องเดียว ท่านสามารถเรียนได้แล้วครับ เพราะเราจะสอนแบบเขาเรียกว่า coaching กันแบบตัวต่อตัวนะครับ มีเจ้าหน้าที่ support คอยดูแลท่านให้นะครับ เราจะสอนตั้งแต่การเปิดบัญชี การเปิดรับรายได้ การสร้างรายได้ การโปรโมทช่อง และการรับเงินนะครับ หลักสูตรนี้นะครับเราเปิดไม่บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอย่าปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปนะครับ หลักสูตรนี้นะครับเปิดมาแล้ว 2 รุ่นนะครับ มีผู้ที่เข้ามาเรียนมากมายนะครับ เราไปดูกันครับว่าแต่ละคนมีความรู้สึกอย่างไรกับหลักสูตรนี้ไปดูกันเลยครับ
สาลินีปัญญารชุนค่ะ สาลินีชี้ทางรวยนะคะ วันนี้มาเรียนเพิ่มเติมนะคะกับ CEO สัตพลนะคะ เรื่องด้วยว่ารวยด้วย YouTube ก็ถึงทางออกแล้วนะคะ ว่าจริงๆ แล้วอย่างที่บอกไว้ว่าดิฉันเนี่ยทำงานอยู่ในแวดวง media นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่ทำงานกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยก็ใช้อยู่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถเนี่ยนำ YouTube เนี่ยมา make money ได้อย่างไร บางคนคิดว่าฉันมีเดี๋ยวฉันก็ได้เงินเดี๋ยวฉันก็ได้เงิน แต่จริงๆแล้วยังไม่รู้จริง ยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูกจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ เวลา 1 วันเนี่ยนะคะแต่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย เป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะในแบบของคุณเองก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นซุปตาร์อย่างเดียวเนี่ยนะคะ หรือเป็นนางอิจฉานอกจอมันไม่ได้เงินมันไม่มีความหมายนะคะเพราะฉะนั้นมาเรียนนะคะ และคุณก็สามารถเนี่ยจะได้สร้างตัวนี้แหละค่ะเป็นชีวิตชีวาของคุณ แล้วก็เป็นกระเป๋าเงินอีกใบหนึ่งของคุณก็ได้นะคะ รวยด้วย YouTube นะคะ
เอกภพจันทรังสีครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ BP Genius ผมกำลังจะมาสร้างรายได้ จาก วิธีการนะครับของ YouTube Thailand ครับ หลักสูตรนี้นะครับ ผมถือว่าผมเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับ ก็ได้ความรู้ของการให้นะฮะโดยโค้ชนะครับหรือเทรนเนอร์ซึ่งมีความสามารถและเป็นตัวจริงนะครับ อย่างเขาเรียกว่า สุดยอดเลยนะครับ เนื่องจากเราเป็น Content Provider นะครับ หรือผู้ที่ เตรียมนะครับข้อมูลดีๆ ให้กับสมาชิก ซึ่งเราแบ่งปันนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ย YouTube ได้เปิดโอกาสนะครับ ให้คนทั่วโลกนะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ จาก การแบ่งปันของท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพันวษามัชยามาศค่ะ ตอนนี้ก็มีอาชีพอิสระแล้วก็เป็นผู้ช่วยแพทย์นะคะ อาจารย์และทีมงานสอนดีมาก มีแบบ train กันตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ความรู้ใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นค่ะ ช่องทางโอกาสสร้างรายได้ดีค่ะ คืออยากจะเชิญชวนให้คนที่แบบรักในการถ่ายคลิป การเล่นโซเชียลอะไรอยู่แล้ว แล้วมีช่องทางใหม่ที่แบบเล่นแล้วได้รายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาอบรมแล้วจะมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เห็นไหมล่ะครับ แต่ละคนนะครับ แต่ละคนมองเห็นโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินคนธรรมดานะครับ คนผลิต production ก็สามารถมาเรียนรู้หลักสูตรนี้ได้นะครับ เปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง แล้วท่านจะรู้ว่าการสร้างรายได้ง่าย ๆ ด้วย YouTube เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผมจะมีเรื่องราวดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกนะครับ ก็คือสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายที่ยังอยู่บนโลกออฟไลน์ ที่ยังมีหน้าร้านอยู่ตามทำเลต่างๆนะครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าวันนี้การเปิดหน้าร้านออนไลน์นั้นง่ายนิดเดียวเองนะครับ ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับเครื่องมือการตลาดออนไลน์นะครับทำให้ผู้ประกอบการที่อยู่ออฟไลน์อยู่ในตลาดนะครับ อยู่บ้านร้านค้าธรรมดา สามารถเอาธุรกิจของท่านเข้ามาอยู่บนออนไลน์ได้ง่าย ๆนะครับ คอยติดตามให้ดีนะครับ วันนี้ไปแล้ว Expert Online นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามเราได้ที่ Facebook Twitter IG และ YouTube Channel นะครับ วันนี้ Expert Online โดยผมสัตพล CEO ไปแล้ว แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ